เรามาคุยกันถึงเรื่องของรถยนต์รุ่นใหม่จาก MG นะครับ นั่นคือ MG3 Hybrid Plus อันนี้เรามาลองเจาะทีละประเด็นที่น่าสนใจสำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจซื้อ MG3 Hybrid ตัวนี้นะครับ MG3 Hybrid Plus ใช้โครงรถรหัส WP ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ปรับปรุงจากแพลตฟอร์ม C1 แล้วก็ CP11 ของ MG3 รุ่นก่อนหน้า ในการวางจำหน่ายรอบนี้นั้นมีการปรับ Product Line-up จาก 4 รุ่นย่อย เหลือเพียง 2 รุ่นย่อย ก็คือรุ่น X ซึ่งเป็นตัวท็อป ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 619,900 บาท รุ่นที่เป็นตัวเริ่มต้นเป็นรหัส D 579,900 บาท ราคาของทั้ง 2 รุ่นย่อยนี้ต่างกัน 7% หรือว่า 40,000 บาท แล้วก็ในช่วงเปิดตัว 1,000 คันแรกก็จะมีการลดราคาลงมาคันละ 20,000 บาทสำหรับ MG3 Hybrid Plus ใหม่นะครับ เมื่อเทียบกับ MG3 ที่เราคุ้นเคยกันก่อนหน้านี้ ขนาดตัวถังรถก็จะมีความยาวเพิ่มขึ้น มีความกว้างขึ้น แต่ความสูงนั้นลดลง MG นั้นได้นำเสนอแล้วก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงส่วนใดบ้างนะครับ ที่ตัดออกไปที่เห็นชัดๆก็คือว่ามีการปรับเป็นเครื่อง hybrid นะครับ ก็มีการเปลี่ยนน้ำมันเชื้อเพลิงจาก E85 ตัวเดิมเป็น E20 ซันรูฟไฟฟ้าก็ไม่มีให้แล้ว ส่วนลำโพงนั้นให้มาครบ 6 ตัวทุกรุ่นย่อยจากเดิมให้มาเฉพาะตัวท็อป ความจุของถังน้ำมันลดลงจากเดิม 45 ลิตร เหลือ 36 ลิตร หรือว่าลดลงประมาณ 20% เมื่อเทียบกับ Honda City eHEV Honda City นั้นมีความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 40 ลิตร สำหรับ Hybrid Plus เครื่องยนต์เป็นแบบ hybrid ก็คือว่าผสมระหว่างเบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้า และก็ลองเทียบกำลังกับ MG3 ตัวก่อนหน้า สำหรับ Hybrid Plus นั้นมีกำลังเพิ่มขึ้น 73% ในขณะที่สัดส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักตัวเดิมอยู่ที่ 1 ต่อ 10.3 กิโลกรัม ตัวใหม่นั้นอยู่ในอัตรา 1 ต่อ 5.9 กิโลกรัม ในส่วนนี้ก็หมายความว่า 1 ม้านั้นแบกน้ำหนักน้อยกว่าทำให้เราคาดเดาได้เลยนะครับว่ารถนั้นจะมีความกระฉับกระเฉงพอสมควร เพราะว่าเมื่อเราดูกำลังแรงม้ารวมของรถเนี่ยนะครับให้กำลังสูงถึง 194 แรงม้า ซึ่งสูงมากสำหรับรถเล็กๆแบบนี้ ส่วนแรงบิดก็ให้มา 250 นิวตันเมตร เทียบเคียงได้กับรถยนต์ที่เคยเป็นเจ้าแห่งแรงบิดนะครับ ก็คือ Mazda 2 ดีเซล เป็นรถที่ให้แรงบิดสูงสุดในกลุ่มที่ 250 นิวตันเมตร MG3 Hybrid Plus เนี่ยมีแรงม้ารวมมากขนาดไหน ผมยกตัวอย่างมาให้เห็นภาพนะครับว่า แรงม้ารวมของ Lexus F Sport รถยนต์ในเครือของ Toyota เนี่ยมีแรงม้ารวม 196 แรงม้า ในขณะที่รถขนาดกลางอย่าง Great Wall Jolion Sport เป็น hybrid เหมือนกัน มีแรงม้ารวมอยู่ที่ 190 แรงม้า อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ไม่ได้เอารถมาเทียบกัน แต่ว่าที่ให้เห็นว่ากำลังแรงม้าของรถนั้นมันเยอะมากน้อยขนาดไหน ผมลองคำนวณนะกำลังแรงม้าต่อราคา ลองดูตัวอย่างนะครับ ตัวท็อปของ MG3 Hybrid Plus คือรุ่น X ม้า 1 ตัวของ MG3 Hybrid Plus นั้นอยู่ที่ 3,200 บาท คือคำนวณง่ายๆ เอาราคาของตัวรถ 619,900 บาท หารด้วย 164 แรงม้าก็จะออกมาประมาณนี้ เทียบกับ MG3 ตัวเก่า เอาตัวท็อปนะครับที่ไม่มีซันรูฟเราพบว่า 1 ม้าราคาจะอยู่ที่ 4,900 บาท ลองเทียบอีกตัวหนึ่งให้เห็นภาพ Toyota Yaris มีกำลังแรงม้าอยู่ที่ 92 แรงม้า ราคาเต็มของรุ่น Premium S อยู่ที่ 694,000 บาท 1 แรงม้าของ Toyota นั้น เราต้องจ่ายเงิน 7,500 บาท ลองคำนวณตัวล่างสุดของ Toyota Yaris นะครับที่ขายอยู่ในปัจจุบันราคา 559,000 บาท เราก็พบว่า 1 แรงม้าของ Toyota Yaris ตัวล่างสุดจะอยู่ที่ 6,000 บาท ส่วน 1 แรงม้าของ Suzuki Swift เราจ่าย 7,000 บาท รถที่เป็นคู่แข่งโดยตรงจริงๆเนี่ยต้องดูที่ Honda City Hybrid ตัว Hatchback ข้อมูลแรงม้ารวมของ Honda City eHEV เนี่ยอาจจะหายากครับเนื่องจากเอกสารของ Honda ไม่ได้ระบุกำลังแรงม้ารวมของระบบ hybrid ไว้อย่างชัดเจน ฉะนั้นในส่วนของ Honda นะครับผมจึงไม่มีราคาของกำลังแรงม้าที่จะเอามาคำนวณ ท่านผู้ชมท่านใดพบข้อมูลดังกล่าวก็สามารถแบ่งปันกับผมได้เลยนะครับ สรุปดังนี้นะครับว่า MG3 Hybrid Plus นั้นเป็นรถที่มีราคาต่อ 1 ม้าต่ำสุดในตลาด ประเด็นที่ 3 MG3 รุ่นก่อนหน้าก็คือรุ่นปี 2020 มีอัตราการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 15.9 กิโลเมตรต่อลิตร ในขณะที่ MG3 Hybrid Plus ตัวใหม่ มีอัตราการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 26.2 กิโลเมตรต่อลิตร ลดความสิ้นเปลืองลงไปถึง 42%เราลองเทียบกับ Honda City eHEV Hatchback Honda นั้นทำอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงได้ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตร เราจะเห็นนะครับว่า Honda ประหยัดมากกว่า MG3 Hybrid Plus อยู่ที่ประมาณ 6.7% ขณะที่ Toyota Yaris แล้วก็ Suzuki Swift แม้ว่าไม่มีระบบ hybrid มาช่วย แต่อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นก็ทำได้ดีอย่างน่าพอใจ โดยที่ Yaris นั้นมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร เท่ากับ Suzuki Swift และเมื่อเราลองเทียบความแตกต่างระหว่าง Yaris Swift แล้วก็ MG3 Hybrid Plus สัดส่วนของการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนั้น ฝั่ง Yaris กับ Swift ใช้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงมากกว่า 12.45% ในกลุ่มรถยนต์ซับคอมแพคเราพบว่า Mazda 2 Diesel 1,500 cc มีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตร เครื่องยนต์ดีเซลของ Mazda 2 นั้นทำได้ดีกว่า MG3 Hybrid Plus ตัวใหม่ เป็นรองก็แค่ Honda City ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงของ Mazda 2 เบนซินทำได้ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งก็เท่ากับ Yaris และก็ Swift สรุปลำดับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง เราจะพบว่ารถที่ประหยัดที่สุดอันดับหนึ่งได้แก่ Honda City Hybrid eHEV 27.8 กิโลเมตรต่อลิตร อันดับ 2 Mazda 2 ดีเซล 26.3 กิโลเมตรต่อลิตร อันดับ 3 MG3 Hybrid Plus ใหม่ 26.2 กิโลเมตรต่อลิตร อันดับ 4 Toyota Yaris Suzuki Swift Mazda 2 เบนซิน 1.3 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีผลต่อราคารถอย่างมาก นั่นก็คือเรื่องของภาระภาษีไอ้รถกลุ่มซับคอมแพคเนี่ยมีใครเสียภาษีอย่างไรบ้าง MG3 ตัวก่อนหน้านี้เสียภาษีสัมปทานมิตรอยู่ที่ 20%ส่วน MG3 ตัวใหม่เสียภาษี 4%เท่านั้น คิดเป็นส่วนต่างของภาษีเนี่ย 80%และนี่คือเหตุผลหลักที่ทำให้ MG3 Hybrid Plus ทำราคาทำออปชั่นได้อย่างที่เราเห็นอยู่ ส่วน Yaris Swift City Turbo เสียภาษี 12%ซึ่งเป็นอัตราที่โครงการ Eco Car นั้นกำหนดไว้ ในขณะที่ Mazda 2 Diesel เสียภาษี 10% City Hybrid eHEV คู่แข่งโดยตรงของ MG3 Hybrid Plus นั้นเสียภาษี 4% เท่ากัน จะเห็นว่าตรงนี้มีความต่างกันพอสมควร กลุ่มรถดั้งเดิมที่ไม่เน้นเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็คือเสียภาษี 20%แล้วก็จะมีกลุ่มใหญ่เลยที่ขายอยู่ในตลาดบ้านเรานี่นะครับ ก็คือ Yaris กลุ่ม Swift กลุ่ม City เนี่ยซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบเนี่ยนะครับเสียภาษี 12%แล้วก็จะมีตรงกลางนิดนึงนะครับ ซึ่งมีรุ่นเดียวก็คือ Mazda 2 ดีเซลเนี่ยเสียภาษีที่ 10%ท่านผู้ชมก็คงจะมองเห็นภาพนะครับว่าใครเป็นใครในกลุ่มนี้ ประเด็นต่อมาที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังอยู่ระหว่างการตัดสินใจ จะเลือกรุ่นย่อยไหนดีระหว่างรุ่น X กับรุ่น D X เป็นเกรดสูง รุ่น D นั้นเป็นเกรดเริ่มต้น ถ้าหากดูที่ราคาแตกต่างกันอยู่ที่ 40,000 บาทหรือ 7%โดยออปชันที่ถูกตัดออกไปนั้นมีทั้งระบบความปลอดภัยและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกบางรายการ เริ่มจากกระจกมองข้าง ถ้าเป็นรุ่นย่อยที่เริ่มต้นนั้นก็จะเป็นแบบพับมือ ส่วนรุ่น X นั้นจะเป็นแบบพับด้วยไฟฟ้า ในรุ่น X ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบอัตโนมัติมีเลนเซนเซอร์ ในขณะที่รุ่น D นั้นก็จะเป็นแบบตั้งเวลาแบบหน่วง มาดูที่เบาะนั่ง รุ่น X นั้นก็จะเป็นเบาะหนังแบบ two-tone นะครับ ส่วนรุ่น D นั้นเป็นเบาะผ้าสีดำ ที่ชาร์จแบตมือถือในรุ่น X ก็เป็นแบบไร้สายนะครับ ส่วนรุ่น D ยังคงต้องใช้สายเสียบอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ให้มาในรุ่น X นะครับ ก็คือไฟสูงอัตโนมัติ เปิดปิดอัตโนมัติ ส่วนนี้ก็ได้ใช้นะเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจ เพราะว่ามันทำให้เราสะดวกสบายเยอะขึ้นเลย รุ่น D ไม่มีก็คือระบบ ADAS 8 ระบบนะครับ เช่น ระบบการเตือนการชนด้านหน้า FCW ระบบช่วยเบรก แล้วก็ระบบตั้งความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันหรือว่า ACC อันนี้ให้มาในรุ่น X ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมรถเมื่ออยู่นอกเลน ระบบควบคุมรถเมื่อออกนอกเลนนะครับ หรือว่า ELK ตัวกล้องหลังเนี่ยมีเฉพาะตัว D ส่วนตัวท็อปหรือว่ารุ่น X นั้นให้เป็นกล้องรอบทิศทางนะครับ 3 มิติด้วย สีที่เราให้เลือกซื้อได้นะครับ ถ้าเป็นสีฟ้ากับสีเหลือง สี signature สีโฆษณาเนี่ยจะมีให้เลือกเฉพาะรุ่นท็อปหรือว่ารุ่น X ส่วนสีทั่วไปนะครับ ขาว ดำ แดง เทาจะมีอยู่ในรุ่น D ซึ่งถ้านับกันคร่าวๆนะครับ การเปลี่ยนแปลงของออปชั่นหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกสบายต่างๆเนี่ยอยู่ประมาณ 13 รายการ ถ้าลองหารดูนะ ส่วนต่าง 40,000 บาทเอา 13 หารเนี่ยก็จะตกอยู่รายการละ 3,000 บาท แต่ถ้าเราลองคิดก็คือใน 40,000 บาทเนี่ยเป็นค่าเบาะหนังสัก 20,000 บาท ก็จะเหลืออีก 20,000 บาท เป็นฟังก์ชัน 12 รายการ เอามาลองหารดูแล้วจะพบว่ารายการละ 1,600 บาท ความเห็นส่วนตัวของผมเวลาจะเลือกซื้อระหว่าง X หรือ D ผมจะเลือกไปที่ตัวท็อปหรือ X ดีกว่า เพราะหลายส่วนนั้นแม้ว่าจะซื้อมาเรายังไม่ได้ใช้ แต่เรามีโอกาสได้ใช้ นอกจากนี้เวลาเราไปที่ขายต่อ พอไปบอกว่าเป็นรุ่น X ตัวท็อปราคามันก็จะลงไม่มาก นั้น 40,000 บาทในการที่เราจ่ายพอไปผ่อนแล้วเนี่ยมันไม่เยอะมาก ก็ผมแนะนำนะครับว่าไปที่ตัวท็อปดีกว่า มาดูเรื่องของราคาแล้วก็คู่แข่งบ้างนะครับ ก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่า MG3 Hybrid Plus นั้นทำราคามาค่อนข้างต่ำ ถ้าเกิดจะมองว่าเป็นสงครามราคานะ ผมก็ยังมองว่านี่แหละสงครามราคาที่แท้จริง คู่แข่งตรงๆเลยเนี่ยในตลาดที่เป็น hybrid แท้ๆเนี่ยนะครับโครงสร้างรถเดียวกันคือแฮชแบ็ก5ประตูก็ต้องพูดถึง Honda City Hatchback eHEV ซึ่งในตลาดเนี่ย Honda มีรถให้เลือกอยู่ 2 รุ่นย่อย นั่นก็คือ RS ราคา 799,000 บาท แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือ eHEV SV นะครับราคา 729,000 บาท ตัวท็อปของ Honda เนี่ยมีราคาสูงกว่าตัวท็อปของ MG3 Hybrid Plus 12.42% ก็ตัวล่างมีราคาแพงกว่า MG3 Hybrid Plus ตัวล่าง 30.2% อันนี้ก็ต้องบอกว่า Honda นั้นได้เรื่องของประหยัดน้ำมันแน่นอนได้เรื่องของภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือ ความไหลลื่นของการขับขี่ คู่แข่งอื่นๆในกลุ่มนี้นะครับ ถ้าเกิดจะเอารถที่ไม่มี hybrid ด้วยกันมาแข่ง ก็คงหนีไม่พ้นจะต้องพูดถึงรถอย่าง Toyota Yaris ราคาของ Toyota Yaris ไม่ได้ถูกมากนัก Yaris นั้นมีรถให้เลือกทั้งหมด 4 เกรดด้วยกัน มี Premium S Premium Smart แล้วก็ Sport ถ้าเป็นตัว Premium S ก็คือตัว top line ราคาอยู่ที่ 664,000 บาท ส่วนรุ่นย่อยตัวล่างสุดเป็นรุ่นสปอร์ตราคาอยู่ที่ 559,000 บาท ราคาของ MG Hybrid Plus เทียบได้กับ 2 รุ่นย่อยตัวล่างของ Toyota เท่านั้นเอง อีกค่ายหนึ่งน่าจะเป็นคู่แข่งที่ฟัดเหวี่ยงกันได้นะในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะก็คือ Mazda 2 Hatchback 5 ประตู Mazda 2 มีทั้งหมด 7 รุ่นย่อย รุ่นหลักๆก็คือ 1.3 เป็นเบนซินมี 3 รุ่นย่อย ที่เหลืออีก 2 ตัวก็คือดีเซล 1.5 ลิตร นอกจากนี้ Mazda 2 ก็ยังมีรุ่นพิเศษอีก 2 รุ่น ได้แก่ Cab Pop กับราคา 647,000 บาท แล้วก็ Rookie Driver ราคา 662,000 บาท ถ้ามองราคาโดยรวมของ Mazda เนี่ยนะตัวท็อปสุดของ MG3 Hybrid Plus จะไปได้แค่ก่อนเริ่มต้นของ Mazda ก็คือ 1.3S ก็ไม่สามารถที่จะไต่ไปจนถึงดีเซลนะครับในราคาเริ่มต้น 720,000 บาทได้ นั้นก็ค่อนข้างราคาสูงหน่อยสำหรับ Mazda 2 อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดตอนนี้เราไปที่โชว์รูมผมเชื่อว่าราคาของ Mazda 2 Yaris ก็จะเป็นราคาที่ลดลงพอสมควร ส่วนราคาของคู่แข่งอีกค่ายหนึ่งก็ต้องเป็น Suzuki Swift นะครับ Suzuki Swift เนี่ยมีให้เลือกอยู่ 3 เกรด หรือว่า 3 รุ่นย่อย ราคาต่ำสุดเริ่มต้นที่ 567,000 บาท ตัวกลางนั้นอยู่ที่ 582,000 บาท แล้วก็ตัวท็อปนะครับ GLX อยู่ที่ 637,000 บาท ตัวที่ขายดีที่สุดของ Swift เป็นตัว GL Next นะครับหรือว่าตัวกลาง 582,000 บาท ในกลุ่มของรถยนต์ hybrid นั้น MG3 Hybrid Plus มีคู่แข่งโดยตรงก็คือว่า Honda City eHEV ที่เหลือรถอื่นๆ ไม่ใช่ระบบ hybrid ถ้าเทียบเฉพาะราคาของ hybrid ด้วยกันเอง MG3 Hybrid Plus ตั้งราคามาน่าสนใจมากๆ เห็นข้อมูลแบบนี้แล้วก็พอจะได้guideline ในการตัดสินใจบ้างนะครับ ประเด็นต่อไปก็คือราคาของ MG3 Hybrid Plus ในไทยเทียบกับราคาของฝรั่งแตกต่างกันอย่างไร เริ่มต้นด้วยเมืองแม่นั่นก็คืออังกฤษจากเว็บไซต์ของ MG Car UK นะครับ ราคาขายของ MG3 Hybrid Plus เกรดล่าง ซึ่งใช้รหัส SE เทียบได้กับรุ่น D ของตลาดบ้านเรา ขายอยู่ที่ 18,495 ปอนด์คิดเป็นเงินไทยก็เท่ากับ 823,000 บาท ในขณะที่ราคาของในไทยเนี่ยขายอยู่ 579,900 บาท เมืองไทยถูกกว่า 42%ในเกรด top line หรือว่ารุ่น Trophy ในอังกฤษราคาอยู่ที่ 24,495 ปอนด์คิดเป็นเงินไทย 912,000 บาท รุ่นนี้เทียบกับรุ่น X หรือว่ารุ่น High End ของตลาดเมืองไทยนะครับ ตั้งราคาอยู่ที่ 619,900 บาท เทียบกับราคาที่อังกฤษแล้ว ราคาของอังกฤษแพงกว่า 47%ในนิวซีแลนด์ราคาเริ่มต้นนะครับ หรือว่ารุ่น D เนี่ยอยู่ที่ 634,000 บาท รุ่น X อยู่ที่ 676,000 บาท อันนี้ใกล้เคียงเมืองไทยนะ ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่เอามาดูราคาในจีนครับ ในจีนราคาเริ่มต้นที่ 91,000 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทย 437,000 บาท
ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ MG3 Hybrid Plus และในแง่มุมของท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรบ้าง แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปครับ